I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอนPGนะครับเนาะ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกมแปะนอนนะครับนะของคล้ายPGนะครับนะอ่ะไปกันเลยแล้วกันนะครับเนาะ วันนี้ก็พาทุนมาจัดหนักจัดเต็มเต็มคาราเบลไปเลยนะครับก็5,000 บาทนะฮะโอเคไหม ก็ดื่นนะครับการที่รับชมคลิปนี้เนาะผมขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะไม่ต้องใส่นะหายไปไหนลอง3 วันนะครับโดนเต็มตีนเลย <laughs> โอ้โหโดนเยอะนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไร วันนี้ก็จะมาซื้อไปเบส40แล้วกันนะครับนะไปกันเลย <coughs> ขออภัยเจ็บคอเลยนะมันสภาพอากาศมันเปลี่ยนว่ะทุกคนหน้ามันเหมือนลมหนาวมันมายังไงนี่แหละนะ ผมไม่ค่อยถูกกับอากาศหนาวด้วยนะประเด็นอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับก็จะไม่หมุนเหมือนเดิมนะย้ำเทคนิคเดิมนะครับเทคนิคของป่าปรอนนะทุกคนนะเทคนิคของผมเองนะครับผมจะไม่หมุนวงล้อนะโอเคไหมไป แต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่หมุน ไม่มีใครมาเสี่ยงกับไอ้วงล้อดำๆนี่หรอกถ้าเบ็ดหน้า10อะถ้าซื้อรอบหน้า10อะผมก็กล้าหมุน10 รอบผมก็กล้าหมุนนะครับลองไปซื้อไม้4-5,000ดูสิกล้าหมุนเปล่ากล้าหมุนเปล่า โอเคนะครับ อ่ะขอเลยสวย ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน อันนี้มันต้องโดน <coughs> เยอะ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 เป็นไงล่ะน้ำมะนาวต้องเข้าแล้วแหละจังหวะนี้นะครับ <laughs> เป็นไหมไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนนะครับมันก็มาวายมันก็มานะครับผมเต็มกาลาบีนะครับไม่พูดเยอะแจะคอ ไหลไปลูกพ่อไหลไปนะครับนะ 4,200 แปลดแปลดนะครับนะ <laughs> กวนตีนเจอเอ้ามาอีกแล้วเป็นไงล่ะ รอบนี้ 2,000 เองเหรอวะ โอ้โห หวานเจี๊ยบไปดิวัยรุ่น ผมไปเห็นมีคอมเมนต์หนึ่งอะหาผมหาว่าอะไรว่าปรับอะไรนี่แหละปรับตรงไหนปรับยังไงนะครับนะแน่จริงอัดคลิปมานะครับแล้วก็ลง YouTube ไปเลยแล้วก็มาเด็กผม มันได้มาล่ะถ้าพูดถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็เอาหลักฐานมาอย่าพูดลอยๆเดี๋ยวคนอื่นก็ผิดนะครับนะ คุณก็ไปหาอัดมานะครับ แล้วลงยูทูบมาแท็กผมนะครับผมก็จะได้รู้ โอเค โอเคโอ้ยเกือบได้ซ้อนนะครับนะมีจริงหรือไม่มีจริงผมก็ไม่รู้นะ แต่ของผมเน้นเพียวๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมไม่ลงคลิปเสียนะจำฟังให้ดีผมไม่ลงคลิปเสียนะครับ <coughs> ไม่ได้เล่นได้ทุกวันนะแต่คลิปเสียผมไม่ลงอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับเป็นไงไม้แรก 7,000 กว่านะครับผม <laughs> โอ้โหหนีดีกว่ามั้ง กี่นาทีวะเนี่ย3 นาที <laughs> โอ้แต่งแต่ไม้แรกเลยวะทุกคน อ่ะผมซ้ำแล้วกันไปเบโด10ไปเลยไป 3,000 คิดว่าไม้นี้มันต้องเจ็บตัวแหละเพราะว่าไม้เมื่อกี้มันแตกมาเลยตั้งแต่ไม้แรกเลยนะ แต่ก็ประเด็นแปะนอนผมไม่ได้มาหลายวันด้วยนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาก็ไปโดนสาวถ้ำ นะครับ อ่ะโอเคไม่เหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ถ้านอนมาอีกก็ถือสุดแล้วแหละนะครับ เป็นไงโดนเลย เอาเรื่อง โอ้โหโดนเลยเป็นไง สวยพี่สวยครับ สวยพี่สวยนี่เป็นไงล่ะมาอีกแล้วทุกคน โอ้โหวันนี้ไปนอนสุดจัดนะครับบทจะไม่มันก็ให้รัวๆนะ ถ้าโดนเนี่ยผมบอกเลยนะมีมันหมื่นจริงๆ ใครที่คุ้นเคยกับ PG จะรู้ดีนะครับนะมันไม่เหมือนโจ๊กเกอร์นะ step การจ่ายของมันมันคนละเรื่องกันเลยนะ50แตก นั่นดีๆ 5,000 ผมว่าน่าจะได้นะเอาจริงถ้าดันดีๆแล้วมันน่าจริงๆนะ อ่ะโอเคนะครับแต่ว่าถ้าบทดูดนะผมบอกเลยนะซื้อว่าวซื้อว่าวซื้อว่าวนะครับติดเต้นเลย คนที่รู้ดีก็คือคนที่คุ้นเคย PG นะครับว่าที่ผมพูดไปก็คือเรื่องจริงนะครับ แต่ผมซื้อต่อไม้ผมไม่ไปต่อแล้วโอเคไหม โอเคนะครับไม่ไปต่อดีกว่านะครับทุกคนนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับเนาะนานๆจะมาที่เดี๋ยวเขาจัดอีกรอบดีกว่า มันกลางข่าวอ่ะมันมาว่ะทุกคนมันมาว่ะ ซื้อให้เห็นไปเลยนะว่ามันมา มันต้องตามหลายรอบนะครับ คือซื้อให้เห็นเด็ดขาดไปเลยนะครับของเราของจริงนะครับนะ ซื้อให้มันเห็นไปเลยว่า บทมันจะแตกมันจะแตกยังไงนะฮะ <coughs> แล้วก็ถ้ามันดูดนะมันจะดูดเป็น step เลยมันจะดูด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 เลยนะครับนะดูดแล้วก็ดูด3ไม้มาจ่าย1ไม้แต่จ่ายไม่เต็มประมาณนี้นะ ไอ้พันที่ดันดื้อนะครับนะล้างรั้นอะไรแบบนี้นะ ยังไงก็ด่า คุณไม่เหมาะสมกับเกมพวกนี้นะครับนะเตือนไว้นะ ไม่ได้สอนนะอย่าว่าสอนนะแล้วก็โปรดใช้วิญญาณในการรับชมด้วยนะครับนะไม่ได้นำไปทำตามนะครับนะ ไม่มีคลิปไหนบอกให้ไปตามนะครับนะ โอเครู้เรื่องนะครับยังไงวันนี้โดนมานี้โดนนะครับเขาหนีดีครับรออะไร โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับทุกคนนะก็โอเคหวานๆนะครับเนาะบวกมา6,000นิดๆนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อ บ๊ายบายครับผมจุ๊บตัวหวานเจี๊ยบจุ๊บป๊อป